ม หมายถึงเต็มในในใจของท่านเนี่ย ศีลห้าแทบจะไม่มีเหลืออยู่เลยนะ และอีก อีกข้อหนึ่ง อีกหมวดหนึ่ง อีกหมวดหนึ่งคืออกุศลกรรมบทอะนะ อกุศลกรรมบทถ้าเราเอาหมวดวจีสี่ก็ พูดเท็จพูดจาส่อเสียดพูดจาเพ้อเจ้อพูดจาคำหยาบเนี่ยนะ ถ้าผู้ที่มีคุณสมบัติของพรหมวิหารสี่แล้วนะ ท่านจะไม่ทำหรอก ท่านจะไม่มีหรอก ไปพูดเท็จ พูดเท็จไปเรื่อยจืดเรื่อยเปื่อยเรื่องไม่จริงก็เอาไปพูด เอ่อเรื่องที่ไม่รู้จริงก็เอาไปพูดบางครั้งพูดแต่คนอื่นก็เดือดร้อนท่านก็ทำไม่ได้เพราะท่านมีพรหมวิหารสี่ ก็ อดสงสารเขาไม่ได้ ปรารถนาดีอยู่กับเขาใช่ไหม ตรงเนี้ย ฉะนั้นแล้วก็ ก็อธิบายความว่า ฌานกุศลเนี่ย ที่ท่านประกอบเนี่ย ให้ควบคู่กับ พรหมวิหารสี่ แล้ว อย่างอื่นนะ ไม่ต้องไปนึกถึงมันหรอก อย่างอื่นหมายความว่าหนึ่งพูดเท็จ เราไม่ต้องไปพูดถึง เราไม่ต้องไปคิดถึงด้วย แล้วก็พูดจาส่อเสียด เราก็ไม่ต้องไปนึกถึงถ้าว่ามีอาการเกิดขึ้นแล้วก็ หลบหลบมันไปซะ อ่า แล้วก็ พูดจาเพ้อเจ้อพูดได้ทุกเรื่อง อย่างเนี้ย ท่านก็ต้องระมัดระวัง และพูดจาคำหยาบ ท่านก็ต้องระวัง เพราะว่าพรหมวิหารสี่นี่คือคุณสมบัติที่สูงแล้วนะ แล้วก็ถ้าเลยพรหมวิหารสี่ท่านจะสู่ จะเข้าขั้นสู่ประเสริฐแล้วนะ ต้องให้เต็มพรหมวิหารสี่ก่อน นะเรื่องราวเนี่ย เรื่องราวทางโพธิปักษ์ที่อธิบายอยู่ในพระพุทธเจ้านี่แหละเขาอยู่ใน อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในฝ่ายเดียวกันนะ อยู่ฝ่ายอยู่ฝ่ายอะไร โพธิปักขิยะปักขิยะแกฝักฝ่ายอะ โพธิก็ปัญญาปัญญาฝักฝ่ายอะ และเราก็มาฝักฝ่ายทาง ทางพรหมวิหารสี่เนี่ย แล้วก็ไอ้นั่นน่ะเขาหายไปไม่รู้เรื่องเลยนะ อ่าอกุศลอะ อกุศลเขาก็จะหายไปเพราะเราเข้ามาฝักฝ่ายฝ่ายกุศลแล้วใช่ไหม พรหมวิหารสี่อยู่ฝ่ายกุศลนะ อ่า เป็นธรรมที่อยู่ฝ่ายกุศล เป็นธรรมที่เป็นฝ่ายเสียสละ เสียสละก็คือทานบารมีกสิณบารมีและปัญญาก็จะมาเกิด ตามมาตามขั้นตามลำดับ แล้วเรื่อง เรื่องวิริยะบารมีขันติบารมีตัวนี้ท่านก็ไปผูกกับ ไปผูกกับอิทธิบาทสี่ อิทธิบาทสี่คือพลัง พลังที่เราจะต่อสู้กับชีวิต ให้มันเข้มแข็งมา และทุกข์มันจะมาอยู่ได้ไงมันก็ หายไปนั่นแหละทุกข์อะทุกข์เขาชอบเกิดกับคนอ่อนแอ และคนปัญญาน้อยอะชอบทุกข์ชอบหวั่นวิตก แล้วก็ แล้วก็คิดไม่ออก ก็ถูกเขา ดึงไป ต้อนไปนู่น ไปอาบน้ำมนต์นะ เออเดี๋ยว ไอ้อะไรที่มันทำให้เราทุกข์อ่ะ มันก็จะหายไป ไปคิดไปเห็นเป็นอย่างนั้นไปเชื่ออย่างนั้นถ้ามีความเชื่ออย่างนั้นนะ เขาเรียกว่า ปัญญามันไม่เกิด อืมเหตุผลมันไม่เกิดไง ปัญญานี่ต้องเป็นปัญญาที่เหตุผลนะ ต้องมีเหตุผลนะถึงจะเป็นเหตุผลที่ถูกต้องที่ถูกที่ควรที่สมควรสามีจีปฏิมิโนคือที่สมควรแล้วเหตุผลที่สมควรแล้วนั่นนะคือปัญญา นะแล้วก็ค่อยสะสมไปอยู่ในอาชีพการงานหน้าที่รับผิดชอบของเรานี่แหละ ก็ อาชีพหน้าที่รับผิดชอบของเราก็อยู่ที่ ศีลสมาธิปัญญานั่นแหละ แล้วก็ มันก็ต้องใช้เวลานะถ้าพูดถึงว่าอธิบายศีลสมาธิปัญญาให้ละเอียดเลยเนี่ยนะ อันนี้ข้าพเจ้าก็อธิบายเป็นบางตอนคร่าวๆแต่ก็ละเอียดเป็นบางอย่างบางอย่างนะ อ่า ตอนนี้ก็ ก็ได้ได้ชั่วโมงกว่าเนี่ยนะ แต่เท่าข้าพเจ้ามี มีผู้มานั่งสนทนานะหมายถึงว่าสนทนาถามตอบนะ โอ้ยวันเดียววันนะข้าพเจ้าก็คุยได้นะ เพราะว่า มันก็มองสมองก็มันมองเห็นหมดอะนะ สามารถพูด โยงเกี่ยวกับ การตรัสรู้ของพระเจ้าได้ ก็ข้าพเจ้าก็เหมือนกับว่า เออ เอาพูดกัน ให้เข้าใจเข้าใจไม่ต้อง คือว่าพูดแบบรวบรัดนะนะ ข้าพเจ้าเป็นคนศึกษาค้นคว้า เรื่องราวของพระพุทธเจ้าเพราะข้าพเจ้าเป็นผู้ศรัทธาเรื่องพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าจึงค้นคว้าหา แล้ว ข้าพเจ้าก็อยากจะหาใครมาอธิบายให้ข้าพเจ้าฟัง ข้าพเจ้าติดตามเข้าไปตามสื่อไอโซเชียลนะ แต่ละคลิปแต่ละอาจารย์แต่ละคลิปแต่ละอาจารย์ ติดตามฟังธรรมของท่านมาเป็นสิบสิบ เป็นสิบสิบรูปเลยนะ เออ แต่ข้าพเจ้าก็ มองไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยสักอย่างหนึ่ง อย่างที่ว่าเนี่ยเนี่ยอยู่หน้าภาพเนี่ยคัมภีรภาพเนี่ย โพธิปากอ่าโพธิปากเนี่ย ธรรมจักรเนี่ย ไม่ไม่มีใครพูดเลย ข้าพเจ้าก็เลย ไม่รู้อ่ะนะ คือเราวิ่งหา วิ่งศึกษามาตลอด และเป็นคนสู้งานมาตลอด ก็อยากรู้ไอ้ตอนที่เป็นหนุ่มๆบวชพระ เวลาศึกมาก็รู้สึกใจหาย โอ้อยากจะไปเรียนสูงๆเหมือนเขา แต่เราก็ไปไม่ได้ และต้องศึกออกมา ก็เลยทำงานมันใหญ่เลย ทำงานไม่เห็นกันเหน็ดกันเหนื่อยเนาะ เออและไอ้เรื่องรู้เราก็อยากรู้นะ แล้วก็ มันก็ไม่รู้สักที รู้สึกว่า ถึงเวลาเนี่ยมาเนี่ยมาถึงเวลาปีพศพศอะไรพศหก หกสิบสามพศหกสิบสองเข้าหกสิบสามนะ เออ ก็ มารู้ได้ มารู้ได้ก็เนี่ยมาฟัง พระเกจิท่านมีหลายรูปนะ ฟังเก็บเล็กผสมน้อย เขาเรียกว่าเก็บทางธรรมอ่ะ เก็บธรรมเป็นทางมาทางของเราเนี่ย เรามีทาง เรามีทางของเราอยู่ในตัวเราไม่รู้หรอกว่ามีทางแต่เราเอามาปฏิปต่อเอามาคิดเอามาพิจารณา มันได้ได้มีความเข้าใจอ่ะ และตั้งแต่พศหก หกสาม หกสี่ ก็มาเนี่ยสี่ปีเองนะ เอาละที่ว่าหกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปดอ่าหกปี เข้าหกปีละ ค่า ก็เรียกอาสนะร้อนรุ่มนะ <laughs> หกปีอาสนะร้อนรุ่ม ก็ อยากจะอธิบายท่านทั้งหลายฟังเพราะว่าที่ข้าพเจ้า คนฟ้าหามาหาใครอธิบายไม่มีใครเลย ไม่มีใครอธิบายได้และพอดีจวบประจวบเหมาะข้าพเจ้าได้มีความเข้าใจเกิดขึ้นข้าพเจ้าก็ต้องอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง นะเพราะว่า คัมภีรภาพเนี่ย ถ้าว่ามีคนอธิบายมาตั้งแต่ ตั้งแต่ พระพุทธเจ้า นิพพานไป พระพุทธเจ้านิพพานไปเนี่ยเรื่องราวมันเงียบหายไปตั้ง สามร้อยปีสี่ร้อยปีนะ และสามร้อยปีสี่ร้อยปีแทบหลักฐานอะไรไม่มีเหลือเลยนะ อ่า ก็ ผู้ที่ค้นฟ้ามานะ ก็มีความสามารถเก่ง ไปค้นฟ้าออกมา นั่นนิดนี่หน่อยจะเป็นคัมภีร์ต่างๆและคัมภีร์นั่นน่ะ มีตรงมั่งไม่ตรงมั่ง ตรงมั่งผิดมั่งมีผู้แต่ง ก็ไม่รู้ อของตรงก็ไม่รู้ ก็นักสะสมก็ต้องสะสมต้องค้นฟ้าก็ทุกอย่างนะแล้วก็ลูกเฟียนโลกเฟียนที่ฝังดินไว้นั่นนี่ไอ้ลูกหินนั่นน่ะทำมาจากอ่ะก็เอามานักค้นฟ้าทำงานลำบากมาก แล้วก็ เอามา เรียบเรียงกันเนี่ย นะอันนี้คือ หลังจากพระเจ้านิพพานไปแล้วเนี่ย ไม่มี ผู้ตรัสรู้อีกต่อ ต่อต่อมาเนี่ยไม่มีหรอก ไม่มีหรอกถ้ามีผู้ตรัสรู้นะ เป็นผู้รู้นะ เขาก็จะต้อง ในเรื่องราวเนี่ยเขารู้ได้ แต่ไม่มี มี ทำไมไม่มี ไม่มีผู้ ผู้รู้ผู้รู้นี่ได้แก่ ผู้บรรลุอริยสัจธรรมนะ บรรลุอริยสัจธรรมหรือตรัสรู้แบบเดียวกับพระเจ้านะ อ่า ไม่มี มันก็เลยหาฟังคัมภีรภาพไม่ได้ไง นะ แต่ว่ามา มาถึงอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ <coughs> ปกติเรื่องมันเงียบหายไปนะ เรา ก็นักค้นฟ้าเนี่ยเอามา เอามาแพร่ เผยแพร่ นะเอามาเผยแพร่ แล้วก็ลาย ที่ว่าตามประวัตินะ ที่อินเดียก็ส่ง พระ รูปหนุ่มอะเอาไปศึกษาคัมภีร์ที่ศรีลังกานะ ตามประวัติก็มีเล่ามาใช่ไหม และเอามาบัญญัติเป็นพระไตรปิฎกนะ แล้วก็เอามาสู่เนี่ยในซีกทาง ประเทศของเราเนี่ยจะเป็นพม่าจะเป็นลาวจะเป็นเวียดนามจะเป็น ประเทศไทยจะเป็นญี่ปุ่นจะเป็นประเทศจีนเนี่ย พระพุทธเจ้าไปถึงทั่วหมดเลยเนี่ยนะ ก็ต้องได้อาศัยพวกผู้ที่เผยแพร่นั่นแหละ แล้วก็ไปญี่ปุ่นก็ไปอีกอย่างใช่ไหม อ่าอ่าเป็น เป็นนักบวชที่ มีมีมีปัญญาได้ใช่ไหม เออมันก็แปลกไปอีกอย่างใช่ไหม อ่าเนี่ยเพราะเพราะการกำหนดไงอันน่ะ ไปกำหนดเป็นสูตรใช่ไหม เขาก็เออ ก็ไปอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็มาไอ้ไอ้อะไร ทางไอ้ ทางจีนทาง ทิเบตอะไรเนี่ย ก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็ไปพม่าก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ว่าเป็นพุทธเหมือนกันนะนะพุทธเจ้าเหมือนกันนะนะประเทศไทยก็เป็นพุทธเจ้าเหมือนกัน แต่ว่า กำหนดการกำหนดประพฤติปฏิบัตินะ มันก็ เอ่อเหมือนไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่แล้ว มันเป็นงั้น แต่ว่า ข้าพเจ้าก็ได้ศึกษา คร่าวๆมาเนี่ย แต่ว่าเนี่ยมาเห็นของของประเทศไทยของเราเนี่ย คือเขาเรียกอะไร มหาเถระใช่ไหม เขาเรียกเถระมหาเถระแล้วเนี่ยเถรวาทเนี่ยเขาเรียกเถรวาท เขาเรียกเถรวาทเนี่ย เออมีครบ เนี่ยอย่างที่ข้าพเจ้าให้ดูเนี่ยข้าพเจ้าเรียบเรียงเอามารวมกันเนี่ย เอามารวมกันเนี่ย อธิบายออก อธิบายคัมภีรภาพได้ มันมองเห็นอ่ะ เออ มันมองเห็นนะจึงอธิบายได้นะถ้าไม่เห็นอธิบายไม่ได้หรอก อ่า ฉะนั้นแล้วอะ คัมภีรภาพเนี่ย ควรอนุรักษ์ไว้ เรื่องราวเนี่ย ควรอนุรักษ์ไว้ ก็ให้กับ รุ่นหลัง มีการค้นคว้าอยู่ตลอดเวลานะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีเนี่ยไม่ได้หยุดค้นคว้ากันหรอกนะ ก็ยังมี ผู้คนอยากรู้ อยากรู้ ว่าแนวทางตรัสรู้พระเจ้ามีจริงไหม และอยากรู้ว่าคำสอนพระเจ้ามีจริงไหม อยากรู้เรื่องราวของพระพุทธเจ้า ถ้ามาที่นี่ถ้าเวลานี้ข้าพเจ้ายัง ข้าพเจ้ายังอยู่เนี่ยนะมีคำตอบทุกคำถาม เออ แต่ข้าพเจ้าก็อายุหกสิบแปดแล้ว มันก็ไม่ไกลแล้ว มันไม่ไกลฝั่งแล้ว แต่ก็นี่แหละก็ดีใจที่ได้ ได้ให้ท่านทั้งหลายได้ ได้ฟังกัน ที่อธิบายนี่แหละ เป็นแนวทางได้ ถ้าคน คนที่มีปัญญาดีอะนะ คนที่มีปัญญาดีอะ คนที่มีปัญญาดีกับคนที่มีปัญญาน้อยอะคนที่มีปัญญามากกับคนปัญญาน้อยต่างกันนะ คน